สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอาตัวอะไรวะเนี่ย
ไปตรงนั้น
มึงมีเหรอตัวเนี้ย
ไหน
เนี่ยสีฟ้าเนี่ย
นะ
เมื่อกี้ไม่เห็นหรอกตอนนี้
มันเป็นยังไง
ตัวใหญ่นั่นน่ะมันละน่ะ อีกคู่หนึ่ง
ได้ปืนแล้ว
เออมาอยู่มาอยู่ ก็คือมัน เอาละ
มีครับ
ตัวเล็กตัวที่ มีคือนะ
โดนตัวใจ
Double kill.
บ้านแอร์
หรือว่าไม่ไม่ต้อง
หนีแล้วอ่ะ
ขึ้นหนีขึ้นหนี
Triple kill.
มีคนเหรอรอบนี้
มีสอง ประมาณ
เนี่ยสองหมัด ในบ้านอ่ะ
อ่าอืม
ไอ้ดอกหน่อย
เป็นแบบไหนวะ อืมก้อนหินอ่ะ
นั่นแหละครับ ไม่ด้วย
ตีมันหมดแล้ว เดี๋ยว เป็นปี ไม่ใช่
ในบ้านไม้มันจะที่บ้านแอลนั่นน่ะ ยิงสไนด์ไม่มี
ไม่ใช่ กูทิ้งแล้วเนี่ย นะมันวิ่งมา
อืมตรง ตรงนั้นก็มี มีตัว ฮะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
อืม
อืม
มันอยู่ไหน
คือ หลังบ้านแอร์ตัวนึง เฮ้ยตรงนี้ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้
เข้าเข้าเข้า
Quadra kill.
Dominating.
หมดแล้วเหรอตรงนั้นอ่ะ
อันนี้คือ
อันนั้นที่เขาเห็นอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นวง น้ำ
เขาเห็นนะเว้ยเนี่ย ไม่เห็น เปิดเลยอะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โดนดัก โดนดักนะตอนเนี้ย
ตรงไหน
โรงงานอ่ะ
ไม่โดนยิงหรอก
ที่นี่มีสลิง
รอเปิดแล้วครับ อยู่บนอันนี้ก็บอก ข้างบนอ่ะ
ไม่อยู่มันยิงกันอยู่
Unstoppable!
บนอ่ะ นะ
โอ้ไอ้บอลหมดว่ะ